ไอ้งั้นก็กราบสวัสดีสวีน่ามีรักสหายนะบ้านสล็อตทุกท่านก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกจ้ะ มาวันนี้เรามาในเกม Lucky Clover Lady จ้า มาวันนี้มันที่ทุน800 บาท 800 บาท800 800 800 800 มา กันที่เบส4ก่อนเลยดีกว่ามา ไป อันนี้เกมนี้ไม่ได้เล่นพักใหญ่ๆอยู่นะ มาดูกันว่าหลายๆเกมในปีใหม่ช่วงนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะ ลองดูลองดู ตึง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  เฮ้ยไม่แตกเลย โอ้ โอ้เงียบเรียบเงียบเรียบ ยังไงเงียบแท้ โอ้ โอ้แค่มา90 สตางค์เกือบถึงบาทเนี่ย แต่มาเกือบถึงบาทเนี่ย ไปสักห้าอีก50หมุน มาเลย5 4 20ก็50หมุนก็200 บาท ยังไง ตึ๊ดตึ๊ด โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอเค สวย ทุนนี้ limited คูณ10นะโอ้ย มาฟื้นครับผมเงินรางวัลซุปเปอร์เมกา300 บาท มาเด้อพี่น้องเด้อ คูณ3มาโอ้โห กำไร มาทีละนิด ตัวไปเซ10 เอ 10 ขึ้น เจ ไปเจเดิม ขึ้น5 บาท ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ มาเด้อ เจมิก ปล่อยก็ไม่มา6 บาท ไป50หมุน โอ้ยเคเต็มหน้า เคเต็มหน้าคูณ5ครับผมโอ้โห225 บาท เออ ได้เล่น ตืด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  ปิดเทอร์โบไปกัน ดู อย่างนี้ ชวนค้างหรือเปล่า เออ มาอีกดิ มาอีกดิ สามโต สามโตสามโต ได้วงหมุนเพิ่มอีกหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหยังไม่มีอะไรแตกเลยนะ ดูดิ ดู โอ้โห เรียบร้อยแล้วป่ะนี่ โอ้โหฟรีเกลือ ไอเราก็ลุ้นมาตั้งนาน โอ้โห โอ้โห เอ้ย ไป ใครอยากให้จารึกเกมไหนของค่าย PG ทุนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะไม่เคยขัด จัดให้ตลอด มาแบบเต็มๆมาโอ้ยได้เยอะฟรีเกมอีกดอกนี้ โอ้โห960 บาท ได้เยอะกว่าฟรีเกมอีกคิดดู เกมนี้มันยากจริง โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย500โซดาเขียวคูณ5 5เลย แน่น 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 แน่นแน่นแน่นโอ้โหดอกนี้ เออโอ้โหได้เยอะได้เยอะฟรีเกมแตกนอกคุ้มกว่านะ แตกนอกคุ้มกว่าฟรีเกมนะ คุ้ม ฟรีเกมนี้ไม่แจกเลย สำหรับท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครอยากให้จารย์รีวิวเกมไหนของค่าย PG พิมพ์เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะไม่เคยขัดจัดให้ตลอด มาส่วนคลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็ติดตามกันในช่องจานพีตีมือแตกนะจ๊ะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า